ทีมงานสร้างเมืองสิ
สบายดีมื้อนี้สองนับหนึ่งพาลุยสิพามาเฮ็ดก้อยปลานิลเนาะก้อยแบบผงๆเนาะมาเบิ่งกันเลยนะ
พามาเฮ็ดก้อย ปลานิลก้อยผงเนาะ ปลานิลเราก็
วิธีเฮ็ดอันใด
ลอกหนังออกแล้วเนาะ
เฮาก็ได้อัน
เดี๋ยวแต่สิ
ลอกหนังหรือว่าคั่วแซะเอาแต่เนื้อของปลานิลมาแล้วเนาะ
มาซอย
อันเฮาสิซอยเนาะซอยบัดนี้ ซอยปลานิลซอยบางๆ
ซอยบางๆเนาะ
นี่ก็มาเฮ็ดอยู่ไร่อยู่นาเนาะทุกคนเนาะ มากินข้าวอยู่นามื้อนี้ เราก็สิซอยเนื้อปลานิลบางๆเนาะ
มาเฮ็ดกินอยู่นานะทุกคน
บรรยากาศมื้อนี้ก็ร้อนอบอ้าวเนาะทุกคนฝนบ่ตกมาหลายมื้อแล้วนะ อยู่เขตอันเมืองหนองบกแขวงคำม่วน ก็สิวุ่นวายหน่อยหนึ่งเนาะเป็ดไก่ <laughs> บ่ว่ากันเนาะอยู่บ้านนอกคอกนา เฮ็ดตามประสาบ้านนอกบ้านนอกหั้นแหละเนาะ เป็ดไก่กวนแน่ ก็สิได้เนื้อตื้มแหน่เนาะเขียงก็อยากดอกๆแหน่หน่อยหนึ่ง <laughs> เพิ่มเนื้อ เขียงดอกหน่อยหนึ่ง หลังจากเราซอยแล้วเนี่ยเราก็สิได้ไปบีบมะนาวคั้นมะนาวเนาะ แล้วก็ หมักไว้ประมาณนั้น 10-15 นาทีนี่แหละเนาะ
เอาห้านพุ่นเลย
เราสิใช้ วันนี้เราสิมา คั้นน้ำมะนาวกันเนาะ อันนี้เราสิเฮ็ดแบบกินดิบเนาะหรือว่าไผบ่กินก็ คั่วได้นะแต่ว่าถ้าให้แซ่บต้องกินดิบสิแซ่บกว่าเนาะ อันนี้เราก็
คนโซ่กัน
น่าจะเกือบปลอดภัยแล้วเนาะเพราะว่าเราแช่น้ำมะนาวนี้ประมาณ 10-15 นาทีพยาธิก็น่าจะตายหมดแล้วเนาะ
นี่แหละ ถึงเขา
ขายแล้วบ่หรือยัง
เฮ้ยไปหาหมอ
น้ำลายน้องนาน
อัน หลังจากน้ำที่เรา คั้นออกจากอันเนื้อปลานะน้ำมะนาวนี่เราสิได้ไปใส่น้ำต้มแล้วเนาะ สิเพิ่มความนัวแล้วก็ ของน้ำต้มอีก <laughs> สินัวน้ำข้าวปลาเลยนัวย้อนขี้มือแล้ว <laughs> บ่ว่ากันเนาะคนเฮ็ดกินเองเนาะเอาแบบความถนัดที่สบายใจเลยว่า ความถนัดของอันไผมันเลย ว่าใส่หลายปานใดเนาะน้ำมะนาว อันทุกคนสังเกตว่าเนื้อปลาของเรามันสิแบบ
ว่าแก้วเด้อ
ถึงน้ำมะนาวมันสีขาวๆผงๆเนาะ
ว่ามันแก้วฟังเด้อเราเฮอเจ้า
อันเอาแบบ
คนมือขอคอยแล้วคอยไปได้เฮอ
ถ้าเนื้อปลาเราแบบขาวโอ้
ห่าน
<laughs> ขอโทษนะถ้าเนื้อปลาเราแบบออกสีขาวๆนั้นแล้วก็
คนเจ้า
หมักไว้ แต่ชั้นหนึ่งนี่ใช้ประมาณ
คือ มา หลายอยู่ต่อมือมันเป็น
หน่วยครึ่งเนาะ
ไม่ใช่ 60
หน่วยครึ่ง
ผมเอาวาวอยู่เอาห้านี้ อย่าเนี่ย
ไก่งูอีเน่
อย่าเลง
ไก่งูไหม
เสื้อระบบเกือ
เขามาแต่พุ่นมั้ง
นี่เราก็สิมาหมักไว้เนาะประมาณ 10-15 นาที
ไก่งูก็ยันเขามาแต่บ้านนั้นสองมือ
แล้วเราค่อยมาคั้นน้ำมะนาวออกเอาน้ำมะนาวนั้นออกแล้วก็เอามาปรุงกันเลยนะ ทุกคนใส่เกลือได้เนาะใส่เกลือเพื่อให้ซีนนั้นปลาของเราหั่น
เอามะนาวแล้วก็เอามาเพชร
ใส่เกลือหน่อยนึง
โอ้ไรอันใช่บ่
มีข้อใช่ไหม
รับรองสูตรนี้แซ่บทุกคนรับประกันได้เลยว่าแซ่บแน่นอน
มะนาวกัน ตามเออ เอามะนาวแล้วก็ยังมาเพชรมา ดู
ห้ามาคั้น น้ำมะนาวแล้วเนาะหลังจากเราหมักไว้ประมาณ10 หา15 นาทีแล้วนะ
ไม่กินพี่
เนื้อปลาของเราสีขาวๆผงๆสไตล์แบบว่า
เพิ่นสิบจกง่ายเพิ่นว่า
ใกล้สิสุกแล้วนะ
เยอะว่าสิบจกน้อยแล้วได้อยู่
อันกระดูกหัวหรือว่ากระดูกปลานะ บ่อนเราแยกซีนออกแล้วนะก็มาต้มให้น้ำต้มสดเนาะปรุงใส่เกลือแป้งนัว แดกหัวข่าหัวสิไคร้ใบขี้หูด เฮ็ดอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะมื้อนี้ วันนี้เราสิมาปรุงกันเลยเนาะ
เพิ่นสิบจกง่ายเพิ่นว่า
เราสิใส่หมักเผ็ดคั่ว
เยอะว่าสิบจกน้อยแล้วได้อยู่
ใส่ ผักหอมป้อมหอมบัวหอมเปรย์เนาะและหัวข่าซอย ก็ปรุงตามที่ทุกคนมักนะเนาะคิดว่าแซ่บนะ ใส่เกลือเผ็ดแป้งนัวปลาแดกนั่นแหละเนาะ
อืม
ไอ้ ล้างมือ
หัวข่า
เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนมีแต่เกลือเผ็ดแป้งนัว
เออนำได้อันนี้จะนี่มีเป็นได้เดี๋ยวทำ
ข่า
ปลาแดก
จะต้มมัน
แล้วเครื่องหอมลงนั่นแหละข้าวคั่วนำเนาะ นี่ก็ปรุงบ่ที่เรียบร้อยซีว่าแซ่บเนาะก็ใส่เครื่องหอมไปเลย
อืม
แต่สาวหนึ่งสิแบ่งคั่วเนาะเพราะว่าสาวหนึ่งสิ
ว่าห้ามให้ลามือเว้นธรรมดา
บ่ค่อยมักกินดิบปานใดเนาะ
เมื่อสื่อมันอยู่ป่ะ
แต่แนะนำเนาะ <laughs> ถ้าเผื่อมักอยากแซ่บอีหลีเนาะต้องกินแบบ
ลามือเว้นมือเพื่อนนึง
ดิบมาเลย มันสิมีความนัวแล้วก็ อัน นึบของปลาเนาะเนื้อปลา
จัดละ ไปแล้ว
ไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ
ตา
นี่เป็นแบบแบ่งคั่วหน่อยนึงแล้วก็ดิบแน่